ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงจำปาดงกันนะคะพอดีอยู่ระหว่างรอย่าอาชิเนาะไปทำธุระนะคะเราก็ เดินเลาะห้างกันก่อนนะ วันนี้นะป้ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์นะคะน้องๆเนาะ อ่า ป้ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์น้อง
นี่ เรามีของจะมอบให้ ยอด มันสุดยอดนะ สุดยอดของเรา
สุดยอดของเรา
วันนี้ปิดเทอมแล้วก็ สอบเสร็จพอสอบเสร็จไหมสอบเสร็จแล้วบอก
ๆยัง
ยังสอบอยู่ วันนี้มาโรบินสันก็แวะเข้าร้านหนังสือ
อืม
ก็เลย มี หนัง
มีหนังสือ
สือมอบให้เข้าร้านหนังสือก็ต้องมีหนังสือมอบให้
หนังสือมอบให้เด็ก
โอ้
ไอมิวก็คือเหมือนก็เรียนทุกคนเรียนโอเคหมดแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็มีระบบระเบียบในการดูแลตัวเอง เดี๋ยววันนี้ มีหนังสือมอบให้
เหมียว
หนังสือมอบให้จริงๆเขาก็
พออ้อย ไหนล่ะ ไหนล่ะนะ
มันไม่สนใจเลยว่าเฮ้ยหนังสือเนี่ย
มิน
ไม่สนใจเลยว่ะ
มาเอาแล้ว
มินมานี่ก่อน
มันไม่อยากนอนหรือว่าตาแดงขึ้น
อย่านอนแล้ว
นอนเลย
มันจะนอนแล้วล่ะตั้งแต่นั่งรถมา
ไหนมานี่ก่อนมาเอาหนังสือกับป้าก่อน
นี่ มีของขวัญให้พี่พลอยด้วย พี่พลอย
พี่พลอยพี่พลอย
ว้าพี่พลอยได้อะไร
พี่พลอยได้อะไรนี่เอาให้คนละเล่ม
โอ
มานี่มา
้
จะเลียก็จะเลียขนมเหลือเกิน
<laughs>
จะให้พี่พลอยป้อน
เอามาพี่พลอย
มันอย่างนอนเลย
เออจะรับแล้วถือเองถือเอง
เร็วๆถือเอาลูก อันนี้ของพี่พลอยพี่พลอยเลือกให้เลือกคนละเล่ม
อ๋
อ๋อเลือกเอา
พี่พลอยเลือกเอา
อ
เอง
อันนี้ใช่ไหมพี่พลอย
เลือกภาษาอังกฤษ
นี่ภาษาอังกฤษ
ป้าพี่พลอยเลือกภาษาอังกฤษอ่ะ
อืม
นี่ได้คนละเล่ม นี่ตั้งใจเรียน
โอ
รอบนี้ตัวเป็นสาวแล้วนะแต่ความสูงยังไม่ถึงเท่าไหร่แล้วโตเป็นสาวแล้ว
้ ฮะ
นี่ของไอ้หมิว
ชอบวาดรูป
drawing
อ๋อ
ป้าถือให้ drawing นะคะทุกคน
อ่ะป้ามอบให้
ให้คนละเล่ม
ค่ะโอเคพลอยมายืนด้วยกันหน่อย
ก็
เรียนด้วยกันหน่อย
มามามาหันหน้ามา
แล้วมีของน้ำมนต์เดี๋ยวไปให้เขาที่บ้าน
อ่ะ
อ๋อมีของน้ำมนต์ด้วย
เดี๋ยวหันมาโอเค
ของน้ำมนต์ก็ เป็นแนวนี้
ขอบคุณป้า
ของน้ำมนต์ก็จะเป็น
มี
เป็น tense เป็น grammar เป็น
อืม
tense เป็น grammar พูดภาษาอังกฤษได้เล็กๆ
อ๋อ
เขาชอบอ่านการ์ตูน
อืม
มันก็เลยเป็นแบบการ์ตูนแบบนี้แบบนี้การ์ตูนแบบนี้
อืม
อ่า
คลายเครียด
เป็นแบบนี้ไง ก็เล่มเล็กด้วยพกไปโรงเรียนได้ด้วย ซื้อให้
อืม
เล่มละ99 บาท ซื้อหนังสือน่ะมันคุ้มค่ากับซื้ออย่างอื่นอีก
อืม
เอาไปไว้หัวที่นอนเอาไว้หนุนนอนก็ได้
<laughs> แล้วมันจะไหลเอาเองบ้าง
แล้วก็เขาบอกอยู่ทุกครั้งแม่ไม่อย่าลืมซื้อดิกชันนารีนะบอกอย่างนี้เลยซื้อให้เขา
อืม
อ่า
อันนี้หน่วยสิบร้อยพันหน่วยหมื่นศัพท์ภาษาอังกฤษ
ป้าเพจอะไรจะจับไปเปิด
โอ้
แต่ดู ดูเกรดแล้ว ไอ เขาผ่านหมดอยู่
อืม
ภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์อะไรพวกนี้ผ่านเกรดสี่หมดอยู่
อืม
ทีเนี้ยแต่ว่ามันก็คงจะอยู่ที่ ถ้าอันเรียนปกติมันได้หมดนะแต่ถ้าเป็นพวกภาษาพวกนี้มันก็ต้องฝึกพูดฝึกอะไร ก็ต้องพิเศษกว่าวิชาอื่น
อืม
แต่ก็ ดูตอนแรกเมื่อเช้าสมมติว่าลูกส่งเกรดมาให้ดูซิอันไหนอ่อนแม่ก็จะเหมือนกับเสริมเข้าไป
อืม
แต่อันที่อ่อนเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์แม่ก็เสริมไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย มันต้องขยันอ่าน
ประวัติศาสตร์ พยาน
ประวัติศาสตร์เขา
อืม
มีประวัติศาสตร์กับอะไรนะ ที่ป้าดูอยู่ แต่มันจะมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้0.5 1.5มันคืออะไรนะหน่วยกิตใช่ไหม หน่วยกิตนะ นี่ ก็ของน้ำมนต์เนี่ย ของน้ำมนต์ใช้ได้อยู่ เขาส่งมาให้ดู ของน้ำมนต์ทุกตัวได้เกรดสี่หมดคือแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ย ป้าก็พยายามนะพยายามไม่ได้เกรดสี่แต่มันไม่ได้นะเราอ่ะเขาบอกว่าถ้าอยากจะได้เกรดสี่ต้องดูหน่วยกิตถ้าหน่วยกิตอันไหนมัน1.5คือพยายามเน้นวิชานั้นให้มากๆ
ไม่ได้
ถ้าวิชานั้นได้สี่ได้สี่อ่ะ
อืม
เกรดเฉลี่ยมันก็จะได้สูง ทีเนี้ย ก็ดูของน้ำมนต์แล้วก็คือโอเคหมด วิชาประวัติศาสตร์นี่มันเรียกว่าหน่วยกิตมันอยู่ที่ เท่าไหร่นะ0.5เหรอ 0.5นะประวัติศาสตร์หน่วยกิตที่0.5น้ำมนต์ได้เกรด3แล้วก็ วิชาเพิ่มเติม การสื่อสารและนำเสนอเนี่ยได้3.5ที่เหลือเขาได้4หมด
มิว
ก็ เกรดเขาก็98 91 80 90ขึ้นไปหมดเลย คณิตศาสตร์เขาได้เยอะอยู่นะคือน้ำมนต์เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยไอเรื่องของการคิดเนี่ยคิดตัวเลขเนี่ยเขาจะไวกว่าวิชาที่แบบต้องเป็นตัวหนังสือเต็ม
อืม อ๋อถนัดคำนวณเลข
<laughs> เออเพราะดูเขาเกรดดูคะแนนเขาไอ90ขึ้น ดูคะแนนเขา90ขึ้นนะ คะแนนคณิตศาสตร์เนี่ยสูงกว่าภาษาไทยอีกนะ
มิวเอาของมิวให้ป้าดูหน่อย
ไหนมาดูซิ
มิวเปิดเอาของมิวให้ป้าดูหน่อย
ของมิวก็ ไหนมาดู
เกรด
น้ำมนต์กับมิวนี่ก็ที่3เท่ากัน
ปีนี้ที่สามเท่า
เก่งมาก
3
กัน
โอ้โห
เท่ากันแต่ของมิวเขาจะชอบเลขตองเลขเบิ้ล
อ๋อ <laughs>
เลขตองเลขเบิ้ล
นี่นะคะส่วนน้องพลอยก็
แต่มิวนี่คือม.3 จะขึ้นม.4 แล้วนะ
ใช่ปีนี้มิวขึ้นมสี่แล้ว
สอบยังไม่เสร็จนะคะยังไม่ได้สอบนะคะก็จะสอบวันที่วันอังคารวันพุธ
ก็ เราก็สนับสนุนนะสนับสนุน คือก็เหมือนน้ำมนต์นี่แหละป้าบอกว่าน้ำมนต์ประวัติศาสตร์เนี่ยมันต้องใช้การอ่านนะลูก หนูจะชอบอ่านอะไรอ่ะชอบอ่านการ์ตูนหนูอ่านการ์ตูนเลยอ่านการ์ตูน
อืม
อ่านไปอ่านมาไปหนูจะเป็นคนที่รักการอ่านเองแล้วค่อยๆไปอ่านอันที่หนูคือตอนแรกคืออ่านอันที่เราชอบก่อนแล้วค่อยขยับไปอันที่เราชอบนิดหน่อยชอบมากชอบอะไรมันไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยมันก็จะขยันอ่านไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
แล้วก็จะเป็นเด็กที่ขยันอ่านหนังสือ ก็บอกเขาไปแบบนี้ มิวก็เก่งเหมือนกันมิวก็
แต่
ฮะ
อยู่ๆคอมพิวเตอร์มันก็ได้น้อยกว่าเพื่อนอ่ะ
มีคอมนั่นแหละปีนี้บ่นอยู่
คอม
คอมไม่รู้แกลงผิดหรือ
ภาษาอังกฤษได้สาม แล้วคอมได้น้อยใช่ไหม
หนูว่าครูลงผิดเพราะเพื่อนคนอื่นพากันได้สามได้สี่
เออ
แล้วหนูคือ
หึ
ครูลงผิดใช่ไหม
อะไร
โอ้
อ๋อ
ไม่ได้โทษตัวเองนะ
ที่เหลือเขาได้สี่หมดนะ
ไม่คือหนูอยู่กับเพื่อนไงหนูเป็นตัวนำเพื่อนด้วยซ้ำคอมพิวเตอร์เพื่อนไม่มีอะไรถามหนูหมดเลย
โอ้
เออ
อืมอืม
แล้วทำไม
เออครูลงผิดแน่เลยเหรอ
เอ้า
ครูลงผิด
โอ้ย
เขาได้สี่หมดนะ
อ่า
อืม
เป็นคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ได้สอง
คอมพิวเตอร์ได้สอง
นี่แหละที่เขางง
ที่เขางง
ใช่
อืม
ทุกที่เขาได้สี่ใช่ไหม
ใช่
เทอมแรกได้สี่เขางงมากครูลงผิด
ใช่ ใช่เขาอยากไปทวงครูครูลง
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยต้องเป็นสามหน่อยใช่ไหม
แล้วอย่างน้อยมันเอ้ยอย่างน้อย3.5ก็เออก็
นะ
เออ
พอเหตุผลได้
เออใช่
เฮ้ยครูทำอะไรวะเนี่ย
อยู่
อืม
ครูทำอะไรวะเนี่ย
เอาแต่ว่าเราไม่เป็นไรเราพอใจกับมันก็ได้นะ
เออคำ
โอ้ ย
พอใจ
ตอบ
เอ
คำตอ้บ
ย
แล้วก็คือโอเคก็คือหมิวก็คือโอเครวมๆก็คือดีหมดดีหมดดีหมด
เกรดรวม
นี่
เกรดสี่
เจ็ด3.77
3.77
ก็โอเคเลย
ก็คือ
เอา
เอ้า
เอาหันไป
คนนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อไม่ได้หนังสือกับเขาแล้วร้องไห้เหรอ
ให้แล้ว
อืมเออไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องอืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
โอ้หนูง่วงนอนยังไงนะ
น้อยเลย
ตอนนี้จะทำลายหลักฐานได้ยังไง
แล้วทำยังไงเนี่ย
เออ หนูต้องอมให้หมด หนูอมให้หมด
ฟันหนูจะผุ
วันหนูจะบุเหรอว้า
ใช่
หนูดูอะไรคะ หืม โอ้หนูง่วงนอนแล้วอีนอน
ดีใจมากเพราะหนูชอบหนูอยากเก่งภาษาอังกฤษ
อืมอยากเก่งกัน
อยากพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าโรงเรียนที่หนูบอกว่าหนูจะไป สอบอ่ะเขาจะบอกว่าเขาจะมีครูต่างชาติเข้ามาเขาจะจ้างครูต่างชาติเข้ามา
อืม
หนูอยากแบบคุยกับครูแบบ คล่องๆเลย
แล้วคล่องๆหนูก็ต้องไปเนี่ยพอดีแล้วป้าให้หนังสือแล้วหนูก็ต้องไปหัดอ่านนะลูก ไปหัดอ่านแล้วก็
หนูก็อ่านอยู่
ท่อง อืมท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษโอเคนะคะต้องขอบคุณป้ามากๆนะคะที่มอบ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยขอบคุณป้า
ขอบคุณค่ะ
ที่มอบความรู้เล็ก
ที่มอบความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับน้องตองและพี่หมิว
ให้ ใช่ มันก็จะได้ซึมซับเข้าไปเนาะโอเคนะคะก็วันนี้ประมาณนี้จ้า